สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นบักถั่ว ถั่วฝักยาวเด้อพี่น้อง ถั่วฝักยาวแบบไร้ค้าง เป็นบักถั่วฝักยาวเด้อพี่น้อง บ่แม่นบักถั่วปี บ่แม่นบักถั่วพุ่มแบบแข็งๆ นะคะ แต่ว่าเป็นบักถั่วพุ่มแบบฝักยาวนะคะ เนื้อเยอะลูกดก พี่น้องนี่ เป็นพันธุ์สีขาวเด้อพี่น้อง หน่วยดกหลาย หน่วยใหญ่ยาวนะ หน่วยใหญ่ยาว ข้อดีของถั่วพันธุ์นี้ก็คือบ่มีค้างพี่น้อง ไม่มีค้างนะคะ บ่ต้องสักค้าง เบิดปัญหานี้ได้ เบิดปัญหาหาไม้มาสักค้างพี่น้อง นี่ เป็นบักถั่วที่ดกคักดกแน่ แล้วกะบ่มีพีเอ้ย แล้วกะบ่มีอันปัญหาสำหรับการบ่ขึ้นค้างหรือว่าอิหยัง ตอนนี้กำลังมีปัญหาแมลงลงเด้อพี่น้อง วิธีกำจัดแมลงเฮาก็กำลังเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ เพลี้ยนะคะ เพลี้ยแล้วก็ใบกูด เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ตอนนี้กำลังออกช่อ ผ่านไปแล้วประมาณ 60 มื้อเนาะ 60 กว่าวันแล้ว หลายคนเพิ่นว่าถั่วอันอายุเก็บเกี่ยว 40 45 มื้อ บ่แม่นเด้อพี่น้อง หรือว่าเพิ่นปลูกได้ 40 45 มื้อก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าอยู่นี่ปลูกมาหลายเทื่อแล้ว ทั้งถั่วที่แบบขึ้นค้าง แล้วก็ถั่วที่แบบเป็นพุ่มจั่งซี้ ประมาณ 60 ถึง 65 วันจั่งได้กินเด้อพี่น้อง ประมาณ 60 ถึง 65 มื้อจั่งได้กิน จั่งได้กินหน่วย จั่งได้ตำว่าซั่นซะเนาะ นี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังออกช่อออกดอกหลายหลายเด้อพี่น้อง บ่แม่นเว้าโพดเด้อพุ้นน่ะ คาใบพี่ให้เบิ่งพุ้น ช่อตาดอกเพิ่นพุ้นน่ะ พี่น้อง แต่สะออน ตอนนี้มีเมล็ดพันธุ์แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มีเมล็ดพันธุ์แล้วสำหรับใครที่สนใจนะคะ สนใจอยากเอาไปปลูก ปลูกใส่กระถางก็ได้เด้อจ้ะ ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่กระสอบ สำหรับผู้ใดที่มีพื้นที่น้อยเนาะ นี่ เบิ่งช่อดอกเพิ่นพี่น้อง พื้นที่น้อยสามารถปลูกใส่ในกระสอบได้นะคะ กะทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ